ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนา วันนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาเป็นตัวแทน ของหน่วยงานราชการพี่น้องประชาชนชุมชนคุณธรรมนะครับ เพื่อมาร่วมกิจกรรม ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ รวมใจพักอัตลักษณ์ความเป็นไทยคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ ก็ได้นำสินค้าของชุมชนคุณธรรม เพื่อที่จะมามอบให้กับวัดคีรีวัน นะครับ เพื่อที่จะนำไปส่งต่อมอบเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่การแบ่งปันน้ำใจ คนไทยนะครับ คนไทยเราไม่ทิ้งกันก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้อง ในเขต ของชุมชนวัดคีรีวันนี้นะครับ ให้เขาได้มีกำลังใจแล้วก็เพิ่มกำลังใจเป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เรา คิดว่า ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นี่เราต้องช่วยเหลือแบ่งปันความสุขให้กันและกันไทยมีมากก็แบ่งปันให้กับคนที่มีน้อยนะครับ อันนี้เป็นอัตลักษณ์และความเป็นไทยที่เราควรที่จะมีไว้คู่กับสังคมไทยสืบไปครับ
สมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สุขังพลัง